สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเมทริกซ์เป็นตอนที่ สอง นะคะ หัวข้อของวันนี้คือพีชคณิตของเมทริกซ์คำว่าพีชคณิตของเมทริกซ์ก็คือการดำเนินการบนเมทริกซ์ซึ่งหมายถึงลักษณะเช่นไรบ้างนะคะ ตัวอย่างก็เช่น การบวกเมทริกซ์ การลบเมทริกซ์ การคูณเมทริกซ์ด้วยสเกลาร์ การคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้สองเรื่องนะคะ ก็คือการบวกกับการลบ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับเมทริกซ์เท่ากันก่อนนะคะ เมทริกซ์สองเมทริกซ์ที่ให้มาจะเท่ากันได้อย่างไรเมื่อไหร่บ้างนะคะอ่าตกลงกันอย่างไรมาเริ่มที่บทนิยาม ถ้า A และ B เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด m คูณ n ในครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ไปแล้วขอทบทวนอีกทีนะคะ การที่เราพูดว่า A เป็นเมทริกซ์ขนาด m คูณ n ก็แปลว่า A เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาด m แถวนะคะ มองแนวนอน และมีขนาด n หลักหรือ n สดมนะคะ มองแนวตั้งใช่ไหมคะ มองแนวตั้ง เราจะกล่าวว่าเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ B เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ B ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างล่ะ สมาชิกของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B ที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เท่ากันในทุกๆตำแหน่งนะคะ ทบทวนตัวห้อยหน่อย ถ้าเราเขียน A ซึ่งเป็นสมาชิกของเมทริกซ์ A โดยใส่ตัวห้อย ไอ เจ เนี่ย ก็แปลว่าอยู่ในแถวที่ I หลักที่ J หรือสดมที่ J ดังนั้นแปลว่าอะไรนะ เท่ากันในทุกตำแหน่งนั้น แถวที่ I เนี่ย I มันมีกี่แถวล่ะ มันมีทั้งหมด M แถว ส่งผลให้ I ก็จะเริ่มตั้งแต่แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง ไปจนถึงแถวที่ M ส่วน J ก็สดมที่หนึ่ง สดมที่สอง ไปจนถึงสดมที่ N ซึ่งเราก็พูดง่ายๆว่าสมาชิกของเมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เท่ากันในทุกตำแหน่งนะคะ ลองดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองใช่ไหมคะ ในที่นี้ก็คือมีสองแถวสองหลักก็คือสองคูณสอง B เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดสองคูณสองดังนั้นเราจะเริ่มด้วยการพูดว่าเท่ากันได้นะคะ ในที่นี้ก็คือโจทย์กำหนดให้ A เท่ากับ B อาจารย์maneenatอยากจะบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้า A กับ B มีขนาดไม่เท่ากันล่ะ เราจะพูดเรื่องการเท่ากันไหมคำตอบก็จะเห็นได้จากบทนิยามว่าเราจะเริ่มพูดการเท่ากันของเมทริกซ์ต้องเริ่มด้วยมีขนาดเท่ากันก่อนนะคะ อย่างเช่นในที่นี้คือ m คูณ n ถ้า A และ B มีขนาดไม่เท่ากัน เราก็ไม่พูดถึงการเท่ากันเลยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะ ให้หาค่า P Q R และ S นะคะ เมื่อกี้เราพูดว่าไง ตำแหน่งเดียวกันมีค่าเท่ากัน P ตัวนี้เป็นสมาชิกของเมทริกซ์ A ที่อยู่ในแถวที่หนึ่งสดมที่หนึ่ง ลบหนึ่งเป็นสมาชิกของเมทริกซ์ B ที่อยู่ในแถวที่หนึ่ง สดมที่หนึ่งดังนั้นสองตัวนี้ต้องมีค่าเท่ากันส่งผลให้ P มีค่าเท่ากับลบหนึ่งโอเคไหมอ่าไปลองดูสมาชิกตัวถัดไปของเมทริกซ์ A ซิถ้าเรามองในแถวที่หนึ่งเราก็จะพบได้ว่า Q เป็นสมาชิกที่อยู่ในแถวที่หนึ่ง หลักหรือสดมที่สอง นั่นหมายความว่าตำแหน่งเดียวกันนะก็คือเลขสามดังนั้น Q ก็เลยเท่ากับสาม นี่เนาะแบบนี้ทุกอันเลยนะอ่าไหนลองอีกตัวหนึ่ง ลองอีกตัวหนึ่ง อ่า เป็นสมาชิกที่อยู่ในแถวที่สองใช่ไหมคะแถวที่สองแถวมองแนวนอนนะคะอันนี้เป็นแถวที่สองแถวที่สองสดมที่หนึ่งดังนั้น R ตัวนี้ก็เท่ากับเลขห้า อ่าแบบนี้นะคะตัวสุดท้ายก็เท่ากันเช่นกันนะต้องเท่ากันทุกตัวเลยนี่คือ กำหนดให้มันเท่ากันดังนั้นสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็เท่ากันด้วยเนาะ ต่อไปเราลองไปดูตัวอย่างต่อไปกัน ตัวอย่างต่อไปโจทย์ก็กำหนดเมทริกซ์มาให้สองอันซึ่งเท่ากันอีกแหละนะในที่นี้ก็คือกำหนดให้เมทริกซ์ขนาดสองคูณสองที่กำหนดให้เท่ากัน ให้หาค่าเหมือนเดิมเลยแต่พลิกแพลงจากบทเมื่อกี้หน่อยหนึ่งคืออะไรอะคะคือมันมีบางตัวที่บอกได้เลยเช่นแถวที่หนึ่งสดมที่สองเนี่ยได้เลยใช่ไหมคะในขณะที่แถวที่สอง แถวที่สองสดมที่หนึ่งก็ไปแล้วแต่ยังมีอีกสองตัวก็คือแถวที่หนึ่ง สดมที่หนึ่งก็คือ P บวก Q อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับสิบห้าดังนั้นเราก็จะได้ว่า P บวก Q เท่ากับสิบห้าเป็นการหาค่าตัวแปรที่ตอนนี้เหมือนมีตัวแปรสองตัวใช่ไหมคะก็คือ P กับ Q P กับ Q เอาแล้วเราจะทำยังไงล่ะอ๋อโจทย์ก็ให้มาอีกคู่หนึ่งค่ะอีกคู่หนึ่งคือแถวที่สอง ง สดมที่สองอ่าเราได้อีกคู่หนึ่งคืออะไรคะ คือ สอง คิว เท่ากับ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบ เท่ากับ สอง คิว นะคะอ่าดังนั้นการที่ สอง คิว เท่ากับ ยี่สิบ เราก็เลยสามารถหาค่าได้นะคะทำไงคะ ถ้าเราทราบว่า สอง คิว เท่ากับ ยี่สิบ สิ่งที่เท่ากันอยู่หารด้วยจำนวนที่ไม่เป็นศูนย์ที่เป็นเลขเดียวกันเท่ากัน ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากัน ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่า Q มีค่าเท่ากับ สิบนะเมื่อเราได้ Q เท่ากับ สิบ เราก็เอาจำนวนที่ได้เนี้ยไปแทนไปแทนลงในสมการแรกของเราก็คือ Q เป็น สิบ นะคะ ที่เหลือก็ดำเนินการหาค่าได้นะตามนี้นะคะ ลองดูรายละเอียดดูเราก็จะพบได้ว่าเราหาได้ทุกตัว ประเด็นของข้อนี้คืออะไร คือตำแหน่งเดียวกันมีค่าเท่ากัน แต่เขาไม่ได้ ไม่ได้ให้เราทำไม่ไม่ได้บอกเลขมาเป็นตัวตัวเนาะ ก็มีการแก้สมการซ่อนอยู่ข้างในนิดหน่อย ซึ่งก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเนาะ เราคงทำได้แล้ว อ้าว งั้นไปต่อเลยนะคะ ต่อเลย ต่อไปคือการบวกเมทริกซ์นะคะ การบวกเมทริกซ์ ถ้า A และ B เป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากัน ย้ำนะคะ ว่าต้องมีขนาดเป็นไงกันก่อน มีขนาดเท่ากันก่อน เหมือนตอนเท่ากันเลยนะ ตอนเท่ากัน นั่นแปลว่าการบวกเมทริกซ์ได้นั้น เริ่มที่แรกต้องพิจารณาก่อนว่ามีขนาดเท่ากันไหมนะคะ ขนาด m แถว n หลักเท่ากัน แล้วเราก็ค่อยจะไปหาการบวกกันได้ โดยการบวกกันนั้นก็คือเป็นไงคะนำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาบวกกัน สบายมากเลย นำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาบวกกัน ดูตัวอย่างเลยค่ะกำหนดให้เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B เป็นแบบที่กำหนดให้ อย่างนี้เรียกว่ากี่แถวกี่สดมคะคำตอบก็คือแถวที่หนึ่งแถวที่สองสดมที่หนึ่งสดมที่สองและสดมที่สามเพราะฉะนั้นมีทั้งหมดเป็นไงคะ กี่แถวสองแถวกี่หลักกี่สดมสามเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นสองคูณสามเพราะนั้นขั้นแรกสุดพิจารณาก่อนเท่ากันไหมโอเคมีขนาดเท่ากันเท่ากันในที่นี้ก็คือเท่ากับสองคูณสามดังนั้นสามารถบวกกันได้นะคะถ้าบวกไม่ได้ก็เขียนไปนะคะไม่สามารถบวกกันได้เนื่องจากมีขนาดไม่เท่ากันเนาะ เอาละ พอตั้งบวกกันเราก็เอาสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะ มาบวกกันนะก็จะเป็นหนึ่งบวกสองแบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะเราทราบอยู่แล้วว่าเลขต่างๆนี้อยู่ในตำแหน่งไหนใช่ไหมคะอ่าเช่นอะไร ขออนุญาตยกอีกสักตำแหน่งหนึ่งนะคะ เลขห้าอยู่ไหนคะ เลขห้าอยู่ไหน ห้าอยู่ในแถวที่สอง สดมที่สาม ก็ไปบวกกับแถวที่สอง สดมที่สามของเมทริกซ์ B ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นผลลัพธ์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นห้าบวกหนึ่ง ซึ่งหลังจากทำเสร็จเราก็มาบวกเลขอีกทีหนึ่งเนาะ นะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่คือการบวกเมทริกซ์นะคะ คิดว่าน่าจะทำได้โดยไม่ใช่ปัญหา อย่างเร็วเลยนะคะ ไปดูการลบเมทริกซ์กัน เวลาลบกันทำยังไงล่ะ อ้าว ถ้าทำบวกเป็น ตอนเป็นลบก็ทำเป็นเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เพราะมันก็แค่นำสมาชิกที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาลบกัน แต่ย้ำอีกทีนะคะ ก่อนอื่นเลย ต้องพิจารณาอะไรก่อน ต้องพิจารณาว่าเมทริกซ์ที่จะมาลบกันนั้นต้องมีขนาดเท่ากันนะ ต้องมีขนาดเท่ากัน ถ้ามีขนาดเท่ากันแล้วเราก็เอามาลบกันนะคะ ในที่นี้เป็นไงคะ เวลาลบกัน หนึ่ง ของเมทริกซ์ A เป็นสมาชิกที่อยู่ในแถวที่หนึ่ง สดมที่หนึ่ง ก็ต้องลบกับสาม ซึ่งเป็นแถวที่หนึ่ง สดมที่หนึ่ง ของเมทริกซ์ B ผลลัพธ์ที่ได้ก็พิจารณาจากหนึ่งลบสามนะคะ ก็ตอบลบสอง ทำแบบนี้ไปทุกๆอันนะคะ ทุกๆอัน อ่า มาครูอธิบายสักตัวหนึ่ง เลขสี่อยู่ไหน เลขสี่อยู่ในตำแหน่งแถวที่สอง สดมที่หนึ่ง ก็ต้องไปลบกับหนึ่ง ซึ่งเป็นแถวที่สอง สดมที่หนึ่ง ก็ได้สี่ลบหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆตำแหน่งนะ เราก็จะ จะได้ข้อความที่เราสนใจ ได้ค่าที่เราหามาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ครูก็จะขออนุญาต ให้งานนิดหน่อยนะคะ ลอง ลอง ลองตรวจสอบตัวเองซิ มีสองข้อเนาะ ข้อห้าในที่นี้ก็หาค่า P กับ Q นะคะ ส่วนข้อหกก็ให้หาสามตัว ตัวที่น่าสนใจคืออะไร ตัวน่าสนใจคือ A บวก C ของข้อหก เป็นไงคะ ขั้นแรกต้องพิจารณาอะไรก่อน ต้องพิจารณาดูว่าเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากันไหมนะ เอาแค่บวก เอาแค่บวกก่อนนะ เติมลบด้วยดีไหม เติมลบด้วยก็ดีนะ เดี๋ยวครูขอเพิ่ม A A ลบ B นะคะ ก็ลองพิจารณาดูหา A ลบ B โอเคเนาะ ลองทำดูนะคะ วันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะ จะได้ทำความเข้าใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า